สวัสดีและสวัสดีเดอ้อเอฟซีกันเบิดสู่ขูสู่คนสินสเป็นพี่น้องผังลาวผังไทยหรือต่างประเทศกันนิ้ดีกับสู่ส่องบอนงใจดีซันแนลอีกแล้ววันนี้ก็สิผ้าพี่พาน้องไปเบิ่งนไปสมนํากันพี่น้องเลยทางลูกทางเมียมาทาพื้นพี่น้องเลยไปเอาลายยายห่างนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนํากันเลยโดยหากลังมาพี่น้องเลยมาทาพืนเต็มล้อเลย สามเม่นูคือเกาี่นูพี่น้องเลยเมนูอะไรต้องลูกแลบลัดเลยลูกสาวหล,ลัดเแลบลัดแลยพี่น้องเลยมาแล้วพี่น้องเลยไปเทะหร้าพี่น้องเลยนี่กำลังเที่ยงพี่น้องเลยกำลังพูมเที่ยงเลยพี่น้องเลย,เล,เล,ย,ล,เล,ยลูกเล็บหลัด หลัง <Cornell>. ลูกมาเตาห้องเย็นเลยพี่น้องเอ้ยสาวยิ่งใหญาหลังไล่มาทงปุ่ทั้งป่าพี่น้องเอ้ยี่น้องเผูกอกกับไปหาพื้นพี่น้องเอ้ยเต็มรอจนสวดพี่น้องเอ้ยผู้ทั้งป่าทั้งดอนหมดเลยพี่น้องเอ้ยเต็มรอเลยพี่น้องเอ้ยลูกสาวกว่าลัดแม่พี่น้องเอ้ย phương cao hộ phương cao huyền là cái này rồi đem đọt lấy cái này người bỏ cho tiêu đôi bài đi qua luôn đem đọt lấy nó cũng khuôn khuyến lươi ta khỏi nhắn đừng hết cái này hết phí. Kính con thiên à, hóa, à, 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 con mãi hóa, con sworn ló lói, lói bé lói, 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 lói,

โดนเติรพี่ออน่อยประมาณสิบกว่ามือ่น้อยขาดมพงแี่น้อยทอ,อ,อ,อดนึง่งเศาแปดพัเออนเลยหน่อยพัได้สื่อสื่อกระเตาของเจ,าเจา้าเลยเศาหาพันหน้อยเจออ้ามาหลกอขายเลยเศาแปด ผ่านไม้คามกับแพงพี่น้องเลยเศรกแปดพันผ่านไม่ไม่มยุกไม่นหวยนะพี่น้องไม่ลมาอะแนวนกับแพงพี่น้องเลยเอรสามเศา นายอยู่ประย่านะลบอย่างเดียวไม่แกล็นครับนาเลยไปยังอันไปยังอันเถื่อพักกระโดนพี่น้องเลยพักกระโดนแล้วก uh ็ก uh ินน่างพร้อมพี่น้องเลยอาตัธรรมดาพี่น้องเลยกระโดนท่องกินน่างไอตัวนั่ถึงแนวพี่น้องเลยเขาปากเขาดอนเลยน้องเนาะน่าแนว อเพื่อนไม่แดงพี่นเาเลยต่างไม่แดงเลยไม่แดงพี่นเาชนไม่แดงปั้นยีนอกเออตัวนี้นะ ดี่ดก็ไปนองเลยเจ้าทางปลาต้องนูมฝยยางนอนเลยไหนหน้าะเจ้าน่่ะเจ้าหาม่วงอกพี่น้องเลยขอพเจ้าลังพีเจ้าบนดเแหมพี่น้องเลยไ้มันไปกับมันได้พี่น้องเลยพอมันเป็นบ้านนบทอยู่พี่น้องเลยบ้านกว่ากนดปลาดงอนลา่พี่น้องเลย

ส่วนนอกเนาะขึ้นหไม่ครับขึ้นมาอย่าใส่โอ้กองจนพุ่นพี่น้องเลยกองจนเพล่ยงเลยกระลายพี่น้องเลยดีมาคอเทืร์นแรกสิเป็นชาวเที่ยงเลยพี่น้องเลยหนึ่งเห็ดกำลังกิสุกพี่น้องเลยสุกปลาลูกแน่สุกปลาลูกแน่ถูกปลาลูกเลยพี่น้องเลย มันเก็รลางกิซุกพี่น okay. um, ้องเลยไอ้องก้มขึ้นหลังจากทั้งลูกทั้งเมียเอาเอาพื้นมาแล้วแล้วก็พอได้ลงทงกับลูกกับเต้าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พี่น้องมาชมคลิปต่อคลิปนี้แล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดติดตามไม่ค่อยเด้อถ้าบ่อลนองว่าผิดพลาดอาการใดขอโทษขออภัยทางพี่น้องเบิร์สุขสุขอดเอฟซีที่หักแพงมุดสมุกสุบอน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพอมีกำลังใจเหตุลิปต่อไปคลิปนี้ก็ขอคำว่าไปแล้วพี่น้องเลยขอคำว่าสบายดีสบายดียดโดย